สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวันนะครับ คือวันนี้เรามีงาน Food and Drink Festival นะครับ ที่เมือง Salisbury นะครับผม ก็ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ นี่ก็เป็นปีที่ สาม แล้วนะครับ วันนี้ก็มีร้านค้ามากมายนะครับ ที่มาขายของกันแบบพวกอาหารของกินอะไรเงี้ย แต่วันนี้เราไม่สนใจร้านคนอื่นครับ สนใจร้านตัวเองครับ นี่ สนใจร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ก็คือเป็นร้านของครอบครัวของผมเองนะครับผมก็นั่นแหละ วันนี้มาตั้งบูธขายของกันยกมาทั้งร้านเลยทีเดียวนะครับ คนก็เยอะครับ วันนี้ก็วิ่งวิ่งมั่วไปหมดเลยนะครับ อุปสรรคก็มีบ้างนะครับ ทั้งฝนตกแดดออกนะครับ ผมตอนนี้ก็ใกล้ๆเลิกกันแล้ว ก็เหนื่อยครับ นอนตีสองตื่นตีห้ากันทุกคนครับ ก็โอเค เจอกันใหม่
ปาปาดาดาจา โว รสชาติแห่งความรัก เพื่อมัดใจใครสักคน ต้องทดลองสักกี่หน ให้คนที่รักหวั่นไหว จะต้องมีสักทีที่ถูกใจเธอ จะลองทำเพื่อเธอจนเจอที่ใช่ จะเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานต้องการให้ติดใจ ให้เธอไม่รู้เบื่อ นี่คือรสชาติที่อยากเสนอ ฉันทำเพื่อเธอ ผู้เดียวรู้ไหม ให้เธอได้ลอง ได้ประทับใจให้เธอมีความสุข นี่คือรสชาติที่ปรุงด้วยรักให้เธอรู้จัก ว่ารักเพียงใด อยากให้ชิมรสให้เธอติดรักของเราหมดหัวใจ รสชาติแห่งความรัก เคล็ดลับนั้นอยู่ที่ใด อย่าเพิ่งไปใส่ชูรส ต้องใส่ความรักเข้าไป จะต้องมีสักทีที่ถูกใจเธอ จะลองทำเพื่อเธอจนเจอที่ใช่ จะเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานต้องการให้ติดใจ ให้เธอไม่รู้เบื่อ นี่คือรสชาติที่อยากเสนอ ฉันทำเพื่อเธอ ผู้เดียวรู้ไหม ให้เธอได้ลอง ได้ประทับใจให้เธอมีความสุข